นะครับนักศึกษานะฮะตอนนี้มันมีทีวีอยู่เครื่องหนึ่งนะครับของแผนกช่างกลเนาะ ตอนนี้ทีวีนะฮะ เจ วี ซี จอแบนนะครับนะ เจ วี ซี อ่า โอเคนะฮะ อาการเสียของมันนะครับนะอาการเสียของ เจ วี ซี ตัวนี้นะครับก็คือไฟมันไม่เข้าเครื่องนะครับไฟมันไม่เข้านะฮะให้นักศึกษานะฮะถอดออกมาแล้วนะครับแล้วก็ทำความสะอาด นะเป่าฝุ่นละเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรามาดูนะครับ บอร์ด บอร์ดภายในของมัน นะฮะนะครับนะ เจ วี ซี นะฮะตอนนี้เรามาดูนะฮะจอจอแบนนะนี่นะ ดูจอภาพของมันนะครับอันนี้จะเป็นนะฮะยกนะฮะอ่า ยกอ่าอันนี้จะเป็นนะครับ อาร์ จี บี นะครับใช้นะฮะ ไอ ซี เป็นตัว ขับสัญญาณนะครับแดงเขียวน้ำเงินนะครับใช้ ไอ ซี นะฮะตัวนี้นะ อ่านี่จะเป็นบอร์ดอ่าบอร์ด อ่าบอร์ดสองชั้นนะครับก็คือนะฮะบนอันหนึ่งล่างอันหนึ่งนะครับตัวนี้นะฮะ นะ อ่าตัวนี้ อ่าเรามาดูโครงสร้างภายนอกก่อนนะครับอ่าโครงสร้างภายนอกภายในมันก่อนนะตัวนี้เรามาดูนะฮะตัวนี้ก็คือ อ่าบอร์ดนี้จะเป็นบอร์ดนะฮะเป็นสองหน้าแล้วนะครับ อ่าตัวนี้ นี่นะฮะเอามาดูนะฮะภาคแต่ละภาคนะฮะนะครูก็เคยบอกแล้วนะครับนะ ไฟไม่เข้าก็ต้องมาเช็คภาคนะฮะแหล่งจ่ายไฟหรือ switching ก็คือภาคแหล่งจ่ายไฟคือดูสังเกตนี่นะครับแหล่งจ่ายไฟเนี่ยจะมีเส้นประบอกเนี่ย ไอ้เธอถอดปลั๊กยังน่ะ ถอดได้ใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวกูจับฟิวถอดแล้วใช่ไหม นะอ่านะครับนะถอดแล้วนะไม่เป็นไรนะครับตัวนี้นะฮะนะนี่ก็คือนะฮะบอร์ดแหล่งจ่ายไฟเนี่ย จะมีเส้นประบอกเนี่ยเห็นไหมครับไปจนถึงนี่เลยครับ นะนี่นะฮะนะก็คือทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะนี่ ตามเส้นประนี่เลยนะฮะ อ่านี่ อ่า นี่แหล่งจ่ายไฟนะครับนะ อ่า สีเวอร์นะครับไอสีเวอร์ อ่าสีเวอร์นี่นะครับไอสีเวอร์ อ่านี่อ่าทรานซิสเตอร์นะครับหัวเอานะครับนี่จะใช้ตัวเล็กนะครับ อ่าตัวเล็กนะครับหัวเอา อ่าไฟแบก ไอ บี ที ไฟแบกนะ tuner นะนี่เสียงนะฮะ อ่า switching นะครับนะ switching เราจะใช้นะครับนะใช้ ไอ ซี เป็นตัว switching นะ ไอ ซี switching ส่วน ไอ ซี คอน ไอ ซี ควบคุมนะครับนะเอาพลิกบอร์ดดูที่ ไอ ซี ควบคุมนะครับนะพลิกบอร์ด ไอ ซี ควบคุมนี่นะครับนะ ไอ ซี ควบคุมนี่นะฮะ อ่าเสียก็นะครับกลับบ้านเก่าเลยนะครับ ไอ ซี ควบคุมนะฮะจะเป็นสองหน้านะฮะ เนี่ยจะไปเปลี่ยนอะไรเนี่ย อ่าถ้ามันเสียจะไปเปลี่ยนอะไรเนี่ยเปลี่ยนเหมือนกันนะเปลี่ยนเครื่อง อ่า นี่นะฮะ นี่นะนี่โหปิ้นยิบเลยเนี่ย อ่าถ้าไฟเกินฟ้าผ่าเนี่ยแล้วจบนะครับ เนี่ย ไปซ่อมอะไรแต่ตัวนี้ไฟไม่เข้านะครับอ่าแรงใจไฟแน่นอนนะครับไฟไม่เข้าเครื่อง อ่านี่นะฮะ เนี่ย ทีวีรุ่นใหม่ๆอย่างนี้นะครับนะ เวลาถ้ามันเสียนะฮะมันเสียมากหรือเสียแล้วสีพวกนี้นะแล้วก็นะ ส่งคืนเลยนะฮะจะซ่อมยังไงซ่อมไม่คุ้มด้วย นะฮะเรามาดูดีกว่านะครับนะอ่ะพลิกไป บล็อกแต่ละบล็อกนะอธิบายไปแล้วนะครับทำวิดีโอไว้ตั้งหลายชุดแล้วนะครับนักศึกษาเข้าไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมในคลิปเก่าๆนี่นะฮะมาดูนะครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์สวิตช์ไฟ เข้าฟิวส์เนี่ยฮะ low pass high pass นะไหมครับนะนี่เป็น R fuse ไดโอด bridge นะครับ C สี่ร้อยนะครับนี่ ไอ ซี Switching อ่าเรามาดู ไอ ซี Switching นะครับนะเมื่อกี้ให้เด็กสังเกตนะครับ เด็กสังเกตว่ามันมีสิ่งผิดปกตินะ อ่านี่เป็นไฟแล้วครับนี่เป็นหม้อแปลงนะ switching นะ ออกไปที่เรียงวงจรนะฮะอันนี้กาวร้อนนะครับนี่กาวร้อนนะคือกาวร้อนทั้งหมด อ่าส่วนนี้คือกาวเย็น อ่านี่ก็จะเป็นเนี่ย อ่าเป็นไดโอดนะเนี่ยนะครับเป็นไดโอดนะ อ่าทีนี้เรามาดูนะครับอ่านี่ อ่าเดี๋ยวซูมใกล้ๆ อ่านี่ปึ๊บ สังเกตนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นรอยเหมือนแล้วครับ ไหม้อยู่นะพลาสติกไหม้อยู่นะติดโครง นี่นะฮะ นี่ ติดอยู่นี่นะครับนะ อ่ะตอนนี้นะไฟไม่เข้าไม่เข้ายังไง อ่าเสียบปลั๊กเลยนะครับอ่าเสียบปลั๊กปุ๊บนะนักศึกษาเสียบปลั๊กปุ๊บ อ่ากดสวิตช์นะสวิตช์ตัวนี้กดนะปุ๊บนะ นะนี่นะครับไม่มีไฟแสดงผลมานี่เนี่ยนะก็คือไฟไม่เข้าเครื่องแต่จริงๆแล้วนะไฟมันมีมารออยู่แล้ว มันตกคร่อมที่ C สี่ร้อยแล้วแต่นะฮะ switching นี่มันไม่ทำงานนะ ไอ ซี นี่ไม่ไม่ทำงานนะนะไม่ไม่ทำงาน แต่มีแรงดันตกคร่อมที่นี่แล้วแล้วก็คือไม่จ่ายไฟไปที่นี้นะ แอล อี ดี จึงไม่แสดงผล นะ แอล อี ดี จึงไม่แสดงผลตอนนี้นะครับนะ วิธีเช็คนะวิธีเช็คก็คือว่านะครับเราเคยทำคลิปไปแล้วนะครับก็คืออ่า นะถ้าสมมติว่าเครื่อง อ่าโทรทัศน์ปกตินะครับถ้ากดสวิตช์ปุ๊บมีไฟแสดงมามีไฟแสดงผลปุ๊บแล้วก็มีภาพนะเวลาปิดสวิตช์ปุ๊บนะแรงดันตกคร่อมตัวกับจุดตรงนี้เนี่ยนะก็คือแล้วก็จะมีน้อยมากนะครับเหมือนไม่กี่โวลต์เองแต่ถ้าในกรณีที่ นะครับ switching มันเสียนะครับภาคแหล่งจ่ายไฟเสียหรือ อุปกรณ์อื่นมันชำรุดเสียหายเนี่ยนะก็จะต้องมีแรงดันไฟต้องมีแรงดันตกค้างอยู่ที่ตัว C เอาจริงไหมนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวครูจะปิดสวิตช์นะครับปิดสวิตช์นะ อ่าปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บ อ่าถอดปลั๊กออกนะครับถอดปลั๊กออกปุ๊บนะตอนนี้ค่อยๆพลิกนะฮะพลิกมาแล้วเราสิมาวัดไฟคล่อมนะครับ อ่าวัดแรงดันตกคร่อมนะครับนะแรงดันตกคร่อม C C สี่ร้อยนะครับ อ่าตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวให้เด็กวัดใช้มิเตอร์นี่ ตั้งนะครับนะ ตั้งนี้ อ่าพันโวลต์นะครับแล้วก็วัด C นะครับ อ่าวัด C ปุ๊บนี่เห็นไหมครับมีแรงดันตกคร่อมอยู่นะฮะนี่เห็นไหม สามร้อยโวลต์เลยเนี่ยจริงๆถ้าเครื่องใช้งานปกติปุ๊บนะปิดสวิตช์ปุ๊บ แรงดันไฟตัวนี้ต้องถูกใช้ไปแล้ว อ่าตัวนี้อย่างนี้นะฮะมันอันตรายเวลาเราไปซ่อมเนี่ยถ้าเราไม่คลายประจุก่อนมันก็จะทำให้อะไรครับ ช็อตได้ตอนนี้เราจะคลายประจุก็จะใช้หัวแรงเนี่ยนะดูหัวแรงนี่นะครับ อ่าและสังเกตดูไฟนี่นะครับไปคลายประจุตัวนี้ อ่าคลายประจุตัวนี้อ่าเดี๋ยวจะเพิ่งเพิ่งนะ จะดูเฉยนะ อ่าครอบตรง C เลยนะครับแล้วกดปุ๊บเห็นไหมแล้วค่อยๆแล้วลดลงไป นะนี่นะฮะนะคือวิธีการคลายประจุ อ่านะครับเดี๋ยวใช้เหล็กซักอ่านักศึกษาเสียบปลั๊กใหม่นะครับปุ๊บอ่าแล้วก็เปิดสวิตช์นี่ นะครับแล้วแล้ววัดแรงดันไฟที่อ่าตอนนี้อ่าวัดคอม C สี่ร้อยเลย อ่าคอม C สี่ร้อยเลยปุ๊บ อ่าเดี๋ยวมันจะเปิดสวิตช์นะครับตอนนี้ยังไม่มีแรงดันไฟมาใช่ไหมครับเนี่ย อ่าอย่าสั่นที่อย่าสั่น นะเดี๋ยวเขาจะเปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์ปุ๊บนะ ก็จะมีแรงดันไฟตกเข้ามาเนี่ยปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมแสดงว่าไฟเข้าแล้วใช่ไหมครับนะไฟเข้าเครื่องแล้ว แต่นะครับนะ นะแต่ switching มันไม่ทำงาน นะ อ่าแล้วต้องลองเปลี่ยน ไอ ซี ดูนะครับนะ ไอ ซี อยู่นะตอนนี้เรามาดูนะครูจะเปลี่ยนสวิตช์นะปิดสวิตช์นะครับอ่าปิดสวิตช์นะตัวนี้ปิดสวิตช์นะปุ๊บนะ แรงดันไฟตกคร่อมยังมีอยู่นะครับ นะปิดสวิตช์แล้วนะแรงดันไฟตกคร่อมยังมีอยู่ อ่าเดี๋ยวต้องคลายประจุถอดปลั๊กออกนะถอดปลั๊กนู่นเลย อ่าแล้วก็คลายประจุใหม่ นะคลายประจุนะครับ ปึ๊บนะกดตรงนี้ไปด้วยนะครับกด speed ด้วยอันนี้คลายประจุหมดแล้วอ่าตอนนี้ อ่าต้องทำอย่างนี้ก่อนนะครับนะในกรณีที่มีแรงดันไฟค้างนะครับต้องทำอย่างนี้ก่อนถ้าไปถ้าไปทำปุ๊บช็อตเลย ช็อตช็อตตัวเราด้วยหรืออาจจะทำให้นะ วงจรอื่นไปอีกนะครับอ่าต้องทำแบบนี้ก่อนนะอ่ะเออก็เดี๋ยวบัตร คีย์เอา ไอ ซี ออกมาดูสิ อ่าอ่ะ ภาคแรกนะบัตรคีย์อ่านะครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาให้นักศึกษานะครับ ดูดใช้สายชีนนะครับดูด ไอ ซี ออกนะครับ ไอ ซี ตัวนี้นะฮะ ไอ ซี switching ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่ นะ ว่าตรงนี้เนี่ยอ่ามัน อ่าเหมือนอะไรฮะเหมือนมันช็อตตรงส่วนโครงเนี่ยนะครับ อ่า ที่ใช้วิธีการดูดตะกั่วนะสายชีนครูก็บอกไปแล้วนะครับนะ สอนไปแล้วนะครับ อ่ะนะครับดูดจับตรงๆปุ๊บอ่าปุ๊บดูได้ช้าๆ อ่าปุ๊บออกมาอย่างเออนะค่อยๆนะครับ อ่านี่สายใช้สายใช้ชีนนะครับหรือสายไฟธรรมดาก็ได้นะครับ อ่าเด็กมันก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับแต่ไม่เป็นไร อ่าดูดออกมานะครับ อ่านะฮะ ดูออกมาเสร็จปุ๊บนะตัวนี้มันใช่แล้วมันตะกั่วอยู่ใช่ไหมครับมัน มันไอ ย้ำตะกั่วอยู่นะครับตะกั่วตะไก่นะฮะ อ่าเสร็จยัง เสร็จแล้วอ่าตอนนี้ใช้ใช้ที่ดูดตะกั่วก็แล้วกันตัวนี้นะฮะใช้ที่ดูดตะกั่วอ่าจะดูดออกมาจะแกะมานะฮะ เพราะมันย้ำตาไก่ไว้นะฮะ
ตะกั่วอยู่ไหน
ดูดเลยไม่เป็นไร นะฮะ อ่านะฮะอ่าตัวนี้นะครับสายเชียนจะดูดลำบากหน่อยใช้ที่ดูดตะกั่ว อ่าเดี๋ยวให้ซาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูซิ เอาอีกทีหนึ่งดูอีกทีหนึ่ง อ่านะครับเดี๋ยวให้นักศึกษาแกะนะครับ อ่านะครับตอนนี้นะฮะอ่านักศึกษาถอดออกมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับ เบอร์อะไรเนี่ยตาก็ไม่เห็นนะ เบอร์อะไร อ่านี่นะครับนี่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 เจ้าปัญหานี่นะครับนี่นะฮะ อ่ามันเป็นรอยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย อ่าตัวถังพลาสติกมันเป็นเหมือนนะมัน มันร้อนแล้วล่ะฮะมันไปช็อตตรงตัวถังนี่ นี่นะฮะ นี่นี่นี่นะครับ นี่นะฮะ อ่าดังนี้เรามาดูนะครับ S T R W
หกเจ็ดห้าหก
อ่าตัวนี้นะฮะอ่าเรามาดู
หกหกเจ็ดห้าหก
อะไรกันแน่เนี่ย
หกเจ็ดห้าหก
หกจุดห้าหก อ่านี่นะครับตัวนี้นะฮะ นะครับตอนนี้นะได้ซื้อ ไอ ซี มาแล้วนะครับนะ ไอ ซี Switching นะตอนนี้เรามาดูนะฮะเบอร์เหมือนกันเลยเป๊ะเลย นะ แต่ นะอันนี้ตัวใหม่เลยนะครับเนี่ย ตัวใหม่เลยนะครับ ตัวใหม่เลย แต่ขามันไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยตำแหน่งการวางขาเนี่ย ดูนะฮะขาไม่เหมือนกันไอ้ตัวนี้ขาหนึ่งเนี่ย นะ โค้งมาตรงนี้ไอ้นี่ขาหนึ่งตรงเนี่ย ตลับขากันหมดเลยเนี่ย นะเบอร์เดียวกันนะครับเบอร์เดียวกันรหัสเดียวกันเป๊ะเลยแต่นะฮะตำแหน่งการวางขามันไม่เหมือนกัน ใส่ไม่ได้เนี่ย นะครับเนี่ยขามันต่างกันเนี่ย ขามันต่างกัน เจออย่างนี้ก็ ปวดหัวเลยเหมือนกันเนี่ย ตำแหน่งขา ขาเท่ากันแต่นะการตำแหน่งการวางขามันไม่เหมือนกัน นะ ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมไม่เหมือนกัน นะฮะ จะเป็นเบอร์เดียวกันเนี่ยแต่ทำไมไม่เหมือนกัน นะอย่างนี้ถ้าอย่างนี้นะครับเจออย่างนี้ปุ๊บนะถ้าหาซื้อมันจะแบ่งเป็นเกรดหรือเปล่าไม่รู้ของบริษัทของแท้ของไม่แท้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่นักศึกษาก็ต้องนะฮะถ้าเจออย่างนี้นะครับนะเราก็ต้องนะฮะอ่าเราก็ต้องดัดขายมันเท่ากันกันแล้วกันนะทำขายมันเท่ากัน นะก็คืออาจจะดัดอ่า ดัดอ่าดัดขายมันเท่ากันหรือถ้ามันไม่เท่ากันก็ละตัดต่อเลย เพิ่มขาเข้าไปให้มันละตำแหน่งมันวางได้ อ่าแล้วถ้าไปวางเนี่ยวางไม่ได้นะครับตัวตำแหน่งเดิมมันจะวางได้ ตัวตัวเดิมมันจะวางได้ อ่าตัวเดิมมันจะวางได้ อ่าตัวเดิมก็จะวางนี้เลย นะครับ ขาหนึ่งอยู่ตรงนี้ตัวเดิมเนี่ย เนี่ยจะเป็นตาไก่อยู่เนี่ย เนี่ยนะฮะ อ่าตัวใหม่มาเนี่ย ขาหนึ่งมันไม่ใช่เนี่ย เนี่ย ขาหนึ่งไปนู่นเลย อ่าตัวนี้เราก็ต้องทำให้มันนะ อ่าดัดขาให้มันเท่ากันแล้วก็อ่ะนะครับตอนนี้นะครับอ่าเราก็ใช้นะฮะ อ่าเข็มจับนะครับดัดขาให้มัน ใกล้เคียงกันแล้วนะครับอ่านี่นะฮะ ตำแหน่งขานะครับตัวเก่านะครับนะตำแหน่งขาให้มันใกล้เคียงกันละ อันนี้คือตัวที่แล้วฮะขามันไม่ อ่า มันไม่เท่ากันนะครับนี่ก็คือนะฮะ อ่าขาหนึ่งมันจะสั้นกันหน่อยนึงนะครับตัวนี้ขาหนึ่งจะสั้นกันหน่อยนึง อ่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะไม่เป็นไร อ่าสามารถต่อได้แต่นี้รู้สึกมันจะถึงนะครับแล้วก็มีตะไคร่ย้ำไว้อยู่นะครับนี่คือละ ขาเหมือนกันละนะครับตำแหน่งนะตำแหน่งขาเหมือนกันละ อ่า นี่นะฮะตำแหน่งขาเหมือนกันละ อ่าตำแหน่งขานี่เหมือนกันละ นี่นะฮะ อ่าตอนนี้นะครับนะเนี่ยแล้วก็อะไรฮะ ใส่มาแล้วนะครับนะฮะใส่ขาแล้วนะฮะนะครบทุกรูแล้ว อ่านี่นะฮะ นี่นะ จากเดิมตัวเก่ามานี้นะครับ ตัวเก่านี้ อ่าตัวเก่านี้นะครับ อ่าตัวเก่านี้นะฮะ นี่นะ อ่าก็แปลงใส่นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราบัดกรีนะครับ นี่นะฮะ อ่าแล้วจะมาบัดกรี อ่านะครับตอนนี้นะครับเราได้เปลี่ยนนะครับ ไอ ซี ไว้แล้วนะครับนะ ไอ ซี Switching นะครับตอนนี้เราก็มาดูนะฮะเราจะมาเปิดลองดูนะฮะ อ่านี่นะฮะ ซื้อมาแต่ขามันนะฮะขามัน ไม่เหมือนกันนะครับเราก็ต้องดัดขาใหม่ทำการดัดขาใหม่แล้วก็ บัดกรีไป นี่นะแล้วก็จะมาเปิดดูนะครับนะเราจะเปิดสวิตช์ดู อ่าเปิดสวิตช์ดูปุ๊บนะ อ่าเนี่ยไฟมาแล้วนะครับ นะ ไฟมาแล้วนะครับอ่าแล้วมาดูภาพหน้าจอนะฮะ switching ทำงานแล้วนะครับฟิปละนะนี่ อ่าแล้วก็มาดูภาพหน้าจอนี่นะครับ สรุปแล้วตัวนี้ก็คือแล้ว เจ วี ซี ตัวนี้ก็คือแล้ว ไอ ซี เสีย นะครับเปลี่ยนก็ใช้ได้แล้วนะครับไฟก็คือคงจะต้องมาหมดแล้วนะครับนะครูจะไม่วัดไฟให้นะครับนะไฟที่ออกจากไดโอด switching ก็ มาหมดแล้ว อ่านะครับตอนนี้นะครับเราได้ใส่สัญญาณภาพนะลองสัญญาณภาพแล้วนะครับ นี่เราก็มาดูนะฮะ
เช้านี้จะจะไป
อ่า
ไปทำงาน ที่สถานีใหม่ ย้ายงานไป
อ่านี่นะครับอ่าสัญญาณภาพมาแล้วนะครับ
ซานดิเอโกมีประวัติ
อ่าจอแบนอันนี้ก็คือ อ่า เจ วี ซี เครื่องนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนะก็ใช้เวลาหลายวันเลยนะครับ กว่าจะซื้อ อุปกรณ์มาได้นะครับ ซื้อ ไอ ซี มานะฮะอย่างมันก็ติดงานด้วยนะครับนะการทำหุ่นยนต์พวกอะไรเงี้ยนะก็ติดงานเยอะ ก็ไม่ได้ทำช่วงนี้ก็ไม่ได้ใครทำ YouTube ลงเลย นะพอดีมีงานเยอะนะฮะอันนี้ เครื่องนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนะก็คงจะส่งประกอบคืนเจ้าของเขา
จะได้ย้ายเร็วขนาดนี้
อ่า
เขาโทรมาแล้วฉันจะต้องออกไปเลย ฉันไม่มีเวลา
อ่าอันนี้ไว้แค่นี้นะครับ